สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเขาติดระบบไฟนะครับ เมื่อนี้ใส่ระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ ว้าเสียงอาจจะมาเต็มนะครับ แต่ว่าแสงสีเต็มนะครับ แล้วก็ข้างบนเพชรเขายังไม่ติดนะทุกคนเวทีอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ป๊าด ที่ออกรถวางหันว่ามันอย่างเด้ มันว่ามีหม่องเก็บอุปกรณ์ก็เลยได้ออกมาเพิ่มสองคันเพราะว่าหยังนี่ไฟก็เฉพาะไฟก็เต็มคันรถนะครับ เต็มรถเต็มคันรถแล้วก็ฉากอีกบ่ว่าอีกหลายคันรถชุดอีกหลายคันรถ อ่ะ บ่อึดเครื่องเสียงอีก โอ้ยโหดแล้ว ดูดูดู นี่แค่ไฟนะนี่ ไฟมันเป็นสองคันรถพุ่นบ่ ป๊าด พี่คอน พี่คอนวอยครับ <laughs> คอนวอยไหมบ่ ป๊าดไฟไหนเบิ่งดู พุ่น ไฟเยอะมาก เฮ้ยบ่ได้สนใจดอกทางนี้ <laughs> ถ่ายคลิปบ่ทันได้แล้ว ป๊าดไฟไหม เอาพี่น้องให้เบิ่งการทำงานก่อนครับ ให้เบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งแค่ไฟนี่เอา บ่งามสิไปไสน้อคน ไฟหลายปานนี้น้อ พู้น ไฟอิหยังมีฮอดเป็นสี่เหลี่ยม ในตัวหนึ่งอะมีหกหลอดพู้นเดะหั้น โพด
ผมไม่ได้ไป แบนไปตาม
ป๊าด
แล้วกล้องเลย
อิหยัง
แล้วกล้องดู แล้วกล้องดู
เจ้าของไปผู้บ่าวบ่ โอ้ย ไปหากันซะบ่ไปโลด
เนี่ยหลายได้ผัวข่อยนี่ เนี่ยเสื้อขาวนี่แหม
โอ้ย ใช้ไฟเอา ในการทำงานระบบไฟนะครับ เราบ่กล้าขึ้นไปถ่ายเทิงๆ เด้อ เราถ่ายอยู่ตรงนี้ให้เบิ่งนะครับ ขอบเวที เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปเคียงเพิ่น เพราะว่าเพิ่นขนของนะครับ แล้วสิเคียงเพิ่น ไฟอิหยังก็มาหลายกะด้อกะเดื้อแท้ มาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ปีนี้
ไฟหลายติ
เออ
ขึ้นเวทีนี่อาจสิสุกเลยก็ได้ ลงมาอาจสิสุกเลย
สุกแล้วคันยามหนาวอุ่นๆ พออุ่นๆ แต่ว่ายามร้อนนี่ติ โพดโพ โพดโพ คลิปนี้บ่มีหยัง คลิปนี้ให้เบิ่งไฟซื่อ เอา เอา พุ้นน่ะ พุ้น เอา ติดใส่แน่ เอาบัดนี้ โอ้ย มีฮอดเป็นราง มีฮอดไฟราง พุ้น ปีนี้มีฮอดไฟเป็น เห็นบ่ เป็น เขาเอิ้น โอ้ย มาเอิ้นบ้านนอกแต่ไฟรางพะนะ นั่น อันนี้ยาวๆ นั่น เห็นบ่ที่เพิ่นถือนั่น ยาวๆ นั่น ตัวหนึ่ง อันหนึ่งมี 10 หลอด แม่นี่ อันกลมๆ มันตัวหนึ่งมีสี่ นี่ อันนี้อันละสี่ ป๊าด แสดงว่าไฟนี่เป็นพันๆ ดวงเลยตัวนี้ พุ้นซุมหนึ่ง โอ้ย ข่อยหอจะสังเกตไฟบ้านเจ้าของ พุ้น เท่าใดนั่น อันละเท่าใดนั่น 2 4 6 8 10 10 ป๊าด อันละ 12 อันทั้งเทิง แฮงแน่ไปกว่านี้อีกบ่นี่ 12 พะนะ โอ้ย อันนี้บ่แม่น 10 ดอกนี่ โอ้ 10 10 10 อันนี้ 10 อันนี้ 10 อันพุ้นแน่กว่าอัน 12 LED อีกบ่เนี่ย ตาย ผู้ทางล่าง สายตาเป็นไงเนาะ สายตาทางผู้เฒ่าทางล่าง มีอีกดิ อันนั้น อันใหญ่ๆ นั่น สปอตไลท์ใหญ่ๆ อันนั้น นี่ นี่ ดวงเดียว ดวงเดียวทะลุไปถึงดาวอังคาร โพดโพงูแต่ พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย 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 นี่ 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 อันนี้ไฟ เขาเอิ้นอิหยังนี่ ไฟบีมบ่นี่ นี่ไฟส่องเวทีนี่ นี่ อันหมุนไปหมุนมานั่น อันหมุนแบบเล่นกันไปกันมานั่น วุบวับ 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 หั่น สายไฟก็ใช้ประมาณ 100 กว่าลัง พี่น้อง หลอดไฟ พู้นน่ะ สายไฟกองไอเล่อะไรอยู่ พี้ พี้ นี่ ส่วนหนึ่งเด้นี่ พี้ อันนี้สูงๆ ขึ้นมานี่ก็นั่นนี่ นี่ ส่วนหนึ่งนะนี่ พี้ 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 พู้น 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 เออ นี่ นี่ แหม นี่ อันนี้ อันตัวส่องหน้าศิลปินนี่ แถวละเท่าใดนี่ แถวละ 10 ข้างล่างเท่าใดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า ข้างล่าง 15 บ่ 15 คูณ 10 แม่นว่า 50 50 ดวงบ่ ว่าเท่าไหร่ 15 โอ้ย 150 10 50 ปานนั้น 150 10 คูณ 15 เป็น 150 อันนี้น้อยนั่น 150 ดวงบ่ แต่พอมันฮ้อนมาหาสูบตับเอ้ย ต้องทากันแดดก่อนแต่งหน้านะครับ ถ้าไม่กันแดดไม่ได้ เพราะว่าน่าจะเข้าฝ้า โพดโพ โอ้ย นี่ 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 เพิ่นเอามาให้เบิ่งไกลๆ แล้วนี่ โอ้ย เออ ไม่ นะ พาขึ้นไปนับ นับเบิ่งมันเท่าใด มันจักหลอดนี่ นี่ จักดวง มันจังซี่ จักดวงนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว สาม หก เก้า 12 ทางนี้เนี่ย สาม หก เก้า 12 15 ห่วย 12 คูณ 15 มันบ่แม่น 150 ตัวนี่ มันหลายกว่า 150 ตัวนี่ ป๊าด โพดโพ ส่องทีเดียวไปถึงดาวอังคารเลยนะนี่ เอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย ลิฟต์ก็เฮ็ดงานพอลิฟต์ อันนี้คานไฟ โอ้ย หนีก่อน เที่ยงเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดงานหาอุปกรณ์โน่นนี่นั่น โลนทับ เอ้า พี่น้อง เบิ่งพอสังเขป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ